กำลังเอาเสื่อน้ำมันที่ถังออกมาล้างทำความสะอาดให้นะคะ มันก็มีตัวหนึ่งมาคอยให้กำลังใจ ก็คือบอกเลยว่าอยู่กับมันต้องระวัง ระวังอะไร ระวังกลัวที่เหยียบมันค่ะ เพราะว่าอะไร มันชอบวิ่งมาหาเท้าโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ก่อนที่มันจะคืนสู่ธรรมชาติแม่ถังกลัวมันสู่ขิตก่อน เพราะคนนี่แหละจะได้เหยียบมันเพราะแม่นี่แหละจะได้เหยียบมัน ก็คือบางครั้งเราเห็นบนต้นไม้ เห็นอยู่ตรงโน้นตรงนี้ แต่บทมันจะวิ่งมาหาหรือจะบินมาหาบทมันจะบินก็บินเลยบทมันจะวิ่งก็วิ่งมาหาเท้าเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูได้เหยียบมันค่ะ เดี๋ยวมันทำมาแล้วนางก็เล่นน้ำของนางไป ความสุขของนางคือการเล่นน้ำนี่ คนก็ทำความสะอาดไป นกก็ให้กำลังใจนางวิ่งวิ่งวิ่ง ปิดน้ำก็ไป แต่ฮ้อน เดี๋ยวนี้ชีวิตนาง advance มาก ยังไงเอ่ย ก็เดินเล่น แล้วก็นางก็จะลอดรั้วออกไปเล่นข้างนอกค่ะลอดรั้วออกไปเล่นข้างนอก กลัวหมาแมวจัดการ แล้วนางพอนางเห็นรถวิ่งผ่านหรือนางตกใจเลยนะก็ลอดรั้วกลับมานะเนี่ย ก็ยังงงๆอยู่ ว่านางจะเอาอย่างกับชีวิตตรงเป็นตัวผู้หรือตัวเมียวะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรก็รอ คุยเก่ง รอให้เนื้อคู่นางมารับอย่างเดียวนะคะ <laughs> รอให้เพื่อนมารับ รอให้เพื่อนมาร้องรับอย่างที่เขาว่า ขนเธอทำไมเป็นอย่างนั้นขนตัวเขาแปลกประหลาดที่ขนตัวเป็นอย่างนี้ขนเขาไม่เป็นอย่างนี้ขนเขาเป็นรูปอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปอย่าไปไปขนมันเป็นอย่างนี้งงมาก งง เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอ้าวอย่าเพิ่งไปอย่าออกไปอย่าออกไปอ่ะออกไปละพูดยังไม่ขาดคำ เออ ไปตากแดดข้างนอก โชคทางนี้โชค โชค โชคทางนี้ อ๋อมาตากแดดนอกบ้านเฉย เข้าบ้านเร็ว เข้า ไว ชีวิตมันสุ่มเสียงมึงตากอยู่บนต้นไม้จะไม่ว่าเลยมึงไปตากอยู่พื้นทำไมเนี่ยชีวิตจะทำอะไรให้มันหวาดเสียวนะพูดยังไม่ทันขาดคำเดินหาคนนะเดินหาคนทำไมอ่ะดูค่ะอันนี้แม่ถังบอก คอเธอกำลังสวยนะเดี๋ยวดูขนเธอก่อนขนเป็นอะไรไม่รู้ ปีกพูดผิดปีกอ๋อปกติอยู่เมื่อกี้เห็นเป็นอะไร เห็นเป็นรูปอะไรเห็นปีกเป็นรูปอะไรอ๋อปกติ นึกว่าเป็นรูปอะไรปีก งงปีกนาง เหมือนกับเป็นรูปอะไรจริงๆแล้วปีกมันซ้อนกันมันก็เลยเหมือนเป็นรูปอะไรไม่รู้เดี๋ยวนี้เก่งเนาะขนมันซ้อนกันค่ะแม่ทางเลยคิดว่าขนเป็นอะไรเนี่ย ปีกเดี๋ยวนี้เก่งออกไปตากขนข้างนอกบ้าน มันไม่ฉลาดเลยตอนนี้มันอยู่ขึ้นต้นไม้โอ้ เสียจิตกับมัน